สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม สำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้างานของเรา เหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ ก็พื้นที่หน้างานของเรา รวมพื้นที่ทั้งหมด 15 ไร่ครับ พื้นที่ 15 ไร่ตอนนี้ก็ได้ทำการขุด ได้ ประมาณอยู่ที่ 30% ถึง 40% ของพื้นที่นะครับ ก็ ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ มาดูหน้างานที่เรากำลังขุดวันนี้นะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยเนาะ ครับผม มาดูกันว่าที่เราขุดวันนี้นะครับ เมื่อวันก่อนก็ ยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมให้ ได้ชมกันนะครับ หลังจากที่เราไป เปลี่ยนแปลงนะครับ ปีก slope นะครับ ก็ ให้เพิ่มความเอียงนะครับ เพิ่มความเอียงเพิ่มขึ้นให้ ได้ ความ slope ให้ นะครับ ให้ดีกว่าเดิมนะครับ ให้สวยให้เอียงกว่าเดิมนะครับ ก็ ไปชมกันว่าความเอียงนะครับ บางคนบางท่านก็สอบถามมาว่าทำไม ต้องใส่ปีก slope นะครับ ขับชำนาญแล้วทำไมต้องใส่นะครับ ก็แล้วแต่ความคิดนะครับ ผมว่าการที่ใส่ปีก slope นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขุดง่ายนะครับ ขุดยากกว่าไม่มีปีก slope นะครับ ต้องเข้าใจนะครับ คนที่เก่งนะครับ นี่ครับความเอียงเอียงมากเลยนะครับ การ ที่ขุด ใส่ปีก slope นะครับ ก็จะขุดยากกว่าธรรมดานะครับ เพราะว่าธรรมดาขุดยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าการที่ใส่ปีก slope เราต้องระวังนะครับ ไม่ว่าเป็นตอไม้ตออะไรอย่างนี้นะครับ เข้าโค้งความเอียงความอะไรนะครับ มันจะยากกว่าปุ้งกีธรรมดา ปุ้งกีธรรมดาคือเราจะวางไปตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ ปีก slope แล้วต้องเอียงหามุม ต้องขยับรถหามุมให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่า มันง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะครับ ใส่ปีก slope ไม่ได้ง่าย คนขับ เป็น ก็ง่าย ถ้าคนขับไม่เป็นนะครับ ยากมากเลยนะครับ <laughs> ที่เราใส่ปีก slope ก็ต้องการให้งานมันเรียบ มัน ไวนะครับถ้าเป็นงานชั่วโมงมันก็จะไวกว่าที่เรา ค่อยๆ แคะทีละนิดนะครับ นี่มันก็เป็นการประหยัดเวลานะครับที่เราขุดใส่ปีก slope นะครับ มันจะไวกว่ากันนะครับ นี่ครับที่เราขุดวันก่อนนะครับพอ ขุดปุ๊บนะครับ ฝนตกมาก็จะมีน้ำประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ขุดก็ อาจจะไม่มีน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันจะไหลออกไป ทางไหนเอียงมันก็จะไหลไป ทางนั้นแหละครับน้ำมันก็จะไม่ขัง เหมือนที่เราขุดร่องไว้อย่างนี้นะครับนี่ นะครับ ถ้าฝนตกมา อีกก็ จะเก็บเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับที่งานขุดวันก่อนนะครับแต่ผมยังไม่ได้ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพราะว่า อากาศมัน ไม่อำนวยนะครับ เรื่องแดดเรื่องอะไรนะครับ ไม่อำนวยก็เลย ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเพราะว่าวันก่อนฝนตก นะครับอากาศฝน ท้องฟ้ามันครึ้มนะครับภาพอาจจะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นี่ครับ กำลังจะเปิดบ่อใหม่นะครับ ตรงที่ แมคโครเรายืนนะครับจะทำการเปิดบ่อใหม่อีกลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดคลองเพื่อที่จะ ให้ มีการต่อเชื่อมกันกับ บ่อนะครับ ขุดคลองทำ นะครับทำหลังคันก่อนนะครับ ทำคันล้อม นะครับ สำหรับด้านโน้นก็ เราได้เอารถ6ล้อนะครับ ใส่ดิน รอบคันล้อมหมดแล้วนะครับแล้วก็จะขุดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันยังต่ำอยู่นะครับก็ นู่นเลยครับ ก็จะขุดคลองไส้ไก่นะครับ เดี๋ยวจะขุดซอยเพราะว่าด้านโน้น เป็นการปลูก ไม้ผลไปแล้วนะครับมะม่วงขนุนอะไรต่างๆนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการ ขุดเท่าไหร่นะครับก็ต้องระวังนะครับ เวลาเราจะขุดนะครับก็ต้อง ระวัง ให้ เสียหายน้อยที่สุดนะครับ นี่ครับ ก็จะทำคันล้อม รอบหมด แล้วนะครับ คันล้อมที่เราได้ เอาหกล้อตัก ดินไป เทเป็นคันล้อมก่อนแล้วค่อยขุดร่องขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าดินมันไม่พอนะครับ ด้านโน้น นะครับ โน้นครับ ดินไม่พอด้านโน้น อาจจะ ต่ำนิดหน่อยนะครับ ก็ให้มันสูงนิดหน่อย เพราะว่าด้านโน้นเป็น พื้นที่เอียง slope ไปด้านเดียวนะครับ ด้านนี้จะเป็นที่ สูง นะครับ เป็นเนินนะครับ จะเอียง slope ไป ด้านทิศเหนือนะครับ คือด้านโน้นนะครับ ก็ติดตามชม ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ FC นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ที่ติดตามชมผลงานของ ขวัญใจโคกหนองนาเสี่ยเษมรถขุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันมานะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ